เขมรเผาทั้งประเทศสร้างฝุ่นลอยมาฝั่งไทยนายกเตรียมคุยกับกัมพูชาอย่างเร่งด่วนกลายเป็นดราม่าถล่มกันไปมาอีกแล้วนะครับเมื่อมีข่าวแพร่ออกไปว่าทั้งฝั่งกัมพูชาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการเผาหญ้าเผานาเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกรอบใหม่ซึ่งถ้าไปดูจากในแอปพลิเคชันที่แจ้งเตือนก็จะพบว่าชาวบ้านชาวเขมรเนี่ยแห่กันเผาไปเกือบทั่วทั้งประเทศกัมพูชาแน่นอนครับว่าการเผานั้นสร้างทั้งมลพิษทางอากาศและเป็นต้นเหตุของ PM 2.5 อีกทั้งการเผาในช่วงฤดูนี้อย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้ของทุกๆปีนะครับกระแสลมเนี่ยจะนิ่งจนเกิดการสะสมของฝุ่นละอองและทำให้ควันเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนรวมทั้งยังสามารถลอยมาปกคลุมประเทศอื่นที่อยู่ใกล้เคียงกันได้อีกด้วยและหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือประเทศไทยซึ่งล่าสุดมีการตรวจพบมลพิษทางอากาศเพิ่มขึ้นอย่างพุ่งไม่หยุดโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับประเทศกัมพูชา ซึ่งจังหวัดแรกที่ได้รับผลกระทบจากการที่ฝั่งกัมพูชาพากันเผาไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือจังหวัดตราดที่มีพื้นที่ชายแดนติดกันยาวเหยียดทำให้ฝุ่นละอองจากการเผาของชาวเขมรลอยมาปกคลุมไปทั่วเมืองและส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกทั้งยังมีรายงานว่ามีไฟป่าลุกลามข้ามเขาบรรทัดเข้ามายังฝั่งไทยทางด้านตำบลท่ากุ่มชำรากและตะกางจนแม้กระทั่งตอนกลางคืนเนี่ยก็ยังเห็นมีแต่ไฟ ลุกแดงเต็มเทือกเขาเลยทีเดียวในขณะที่เจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยก็ทำได้แค่เฝ้าระวังไม่ได้ลุกลามเข้ามาในเขตชุมชนและแจ้งเตือนชาวบ้านเพราะไม่สามารถไปดับไฟยังเทือกเขาบรรทัดได้เนื่องจากในแถบนั้นมีแต่กับดักระเบิดเต็มไปหมดล่าสุดนายเจริญรัตนบานสกุลหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดได้รายงานว่าอุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่อำเภอเมืองจำนวน 4 จุดมีค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ในเกณฑ์สีส้มกระทบต่อสุขภาพแล้วขณะเดียวกันจุดฮอตสปอตหรือจุดความร้อนยังพบว่าพื้นที่รอยต่อประเทศกัมพูชาด้านจังหวัดตราดยังสามารถพบร่องรอยการเผาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ได้กระทบเพียงแค่จังหวัดตราดเท่านั้น ล่าสุดศูนย์สื่อสารการแก้ไขคุณภาพอากาศได้ออกมาแจ้งเตือนแล้วว่าในช่วงปลายเดือนนี้การระบายอากาศของกรุงเทพมหานครจะลดลงและทำให้ฝุ่น PM 2.5 สูงขึ้นอีกทั้งยังมีข้อมูลจุดความร้อนจากสถาบันจิสด้าเผยให้เห็นว่าในประเทศกัมพูชาเนี่ยมีจุดความร้อนมากถึง 2,447 จุดประกอบกับมีทิศทางลมที่จะพัดจากทิศตะวันออกมาทางทิศตะวันตกซึ่งนั่นอาจทำให้พัดฝุ่นละอองจากการเผาของกัมพูชาลอยมาสู่พื้นที่จังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลได้ทั้งนี้ศูนย์สื่อสารการแก้ไขคุณภาพอากาศและกรุงเทพมหานครต้องขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนลดหรืองดการใช้รถยนต์โดยหันไปใช้รถสาธารณะในการเดินทางและงดการเผาทุกชนิดทั้งในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดรอบปริมณฑลเพื่อช่วยกันลดการสะสมของฝุ่นละอองในช่วงเวลานี้แต่ปัญหาหลักก็คือประเทศข้างบ้านเขาไม่ได้หยุดเผาด้วยนี่สิครับ และจากการที่มีมลพิษทางอากาศจนเริ่มกระทบต่อสุขภาพคนไทยหลายคนทำให้เพจดังหลายเพจออกมาโพสต์ถึงเรื่องที่กัมพูชาเผาทั้งประเทศยกตัวอย่างเพจของบก.ลายจุดได้ออกมาโพสต์ว่าวิธีดูว่าไฟป่าหรือเผาไร่นาเตรียมเพาะปลูกนอกจากดูลักษณะพื้นที่ว่าอยู่ในเขตป่าหรือพื้นที่เกษตรผมจะดูไฟที่ได้ข้อมูลจากช่วงเช้าเพราะดาวเทียมตรวจความร้อนจะบินมาทุก 12 ชั่วโมงและข้อมูลตอนเช้าคือไฟตอนตี 2เมื่อมองเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาตอนนี้แม่เอ้ยเผาจริงจังมากเดาว่าไฟได้พัฒนาเป็นไฟใหญ่เต็มที่แล้วคือดับไม่ได้หรือถ้าให้พูดตรงๆคือเป็นไฟที่ไม่มีคนดับมันจะขยายตัวไปเรื่อยๆมีคนเรียกไฟที่กัมพูชาตอนนี้ว่าเขมรแดงซึ่งนั่นทำให้มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมากประมาณว่าเกิดฝุ่นที่ไทยแต่ต้องไปแก้ที่เขมรหนุ่มไทยอีกคนคอมเมนต์บอกว่าชาวเขมรคงจะหนาวละมั้งเลยสุมไฟเผาประเทศกันอยู่ในขณะที่เมื่อข้ามไปดูฝั่งของกัมพูชานะครับสื่อของเขมรสื่อหนึ่งกับโพสต์ข่าวโจมตีประเทศไทยว่ากำลังมีฝุ่น PM 2.5 ไปทั้งประเทศโดยที่ไม่ได้พูดถึงต้นเหตุสาเหตุเลยว่าเป็นเพราะอะไรหรือใครทำซึ่งเมื่อย้อนกลับไปดูโพสต์นั้นอีกครั้งก็ปรากฏว่าทั้งสื่อเขมรเนี่ยได้ลบโพสต์นั้นไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเรื่องปัญหาไฟป่าและ PM 2.5 นั้นทางนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยได้สั่งการในเบื้องต้นให้ผู้ว่าและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งป้องกันและออกมาตรการในการควบคุมการเผาป่าซึ่งในระยะยาวเนี่ยได้มีการให้ตั้งคณะทำงานระหว่างทั้งสองประเทศเพื่อร่วมมือกันในการทำงานทั้งในด้านข้อมูลและการปฏิบัติงานพร้อมทั้งเตรียมเปิดฮอตไลน์สายด่วนในการแจ้งจุดเกิดการเผาป่าเพื่อเตรียมพร้อมในการป้องกันอย่างทันทีครับแต่ก็อย่างที่เห็นจากหลักฐานในแอปพลิเคชันนั่นแหละครับว่าการเผาในกัมพูชานั้นไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดส่วนทางพม่าหรือประเทศเมียนมาก็มีการเผาเช่นกันแต่น้อยลงกว่าทุกปีเนื่องจากมีสถานการณ์ไม่สงบและมีการรบกันในประเทศส่วนทางประเทศลาวก็มีการเผาที่น้อยลงเช่นกันและเมื่อไปดูฝั่งเวียดนามนะครับก็พบว่าชาวเหงียนเนี่ยกำลังมีประเด็นดราม่ากับเขมรอยู่ไม่น้อยในเรื่องที่กัมพูชากำลังจะขุดคลองใหม่เพื่อเปลี่ยนเส้นทางเดินน้ำของแม่น้ำโขงและจะทำให้มีผลกระทบกับชาวเวียดนามนับล้านคนเลยทีเดียวซึ่งถ้าผู้ชมทางบ้านยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็ตามไปฟังข่าวนี้กันได้เลยครับ เวียดนามโวยเขมรขุดคลองฟูนันทำชาวเหงียนเดือดร้อนหวั่นระดับแม่น้ำโขงหายไปกว่าครึ่ง เป็นดราม่าขึ้นมาระหว่างชาวเน็ตเหงียนกับโซเชียลเขมรเลยนะครับเมื่อสื่อเวียดนามเผยแพร่ข่าวว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยกำลังมีแผนการที่จะขุดคลองฟูนันเตโชเพื่อเชื่อมเส้นทางขนส่งทางน้ำจากพนมเปญไปออกทะเลสู่ท่าเรือบริเวณอ่าวไทยซึ่งการขุดคลองนี้อยู่ในแผนการเส้นทาง BRI ของจีนด้วยเช่นกันโดยรัฐบาลกัมพูชาอ้างว่าการขุดคลองจะมีประโยชน์ต่อความมั่นคงในระยะยาวของกัมพูชาและลดการพึ่งพาการขนส่งสินค้าไปทางประเทศเวียดนามแต่สิ่งที่ทำให้เวียดนามไม่พอใจก็คือเขาไปศึกษาเพิ่มแล้วพบว่ามันส่งผลกระทบกับระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จะไหลผ่านกัมพูชาแล้วเข้าไปจบออกทะเลที่เวียดนามเพราะการขุดคลองนี้เหมือนเป็นการไปเปลี่ยนเส้นทางเดินของแม่น้ำโขงเดิมและนั่นจะทำให้ระดับน้ำโขงที่จะไหลไปสู่เวียดนามหายไปถึง 50% หรือหายไปครึ่งๆเลยทีเดียวและถ้ายิ่งเป็นช่วงฤดูแล้งประกอบกับผลจากการสร้างเขื่อนในประเทศลาวด้วยก็จะยิ่งทำให้แม่น้ำโขงอาจจะหายไปได้ถึง 70% ซึ่งนั่นจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำโขงในเวียดนามมหาศาล และสิ่งที่เวียดนามกังวลต่อมานะครับก็คือถ้าคลองของกัมพูชาสร้างเสร็จแล้วในช่วงที่น้ำทะเลดันขึ้นสูงเมื่อระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดน้อยลงก็จะยิ่งทำให้น้ำทะเลเนี่ยดันเข้ามามากขึ้นจนอาจทำให้พื้นที่การเกษตรในเวียดนามที่เคยพึ่งพาน้ำจืดจากแม่น้ำโขงเนี่ยเสียหายไปจนถึงขั้นอาจทำการเกษตรไม่ได้เลยจากปัญหาเรื่องน้ำกร่อยหรือดินเค็มทำให้ชาวเน็ตเหงียนเนี่ยต่างพากันแสดงความคิดเห็นไม่พอใจต่อการกระทำของประเทศกัมพูชาเรื่องการขุดคลองโดยคอมเมนต์ไปในแนวเดียวกันว่าประเทศนี้สร้างแต่เรื่องเดือดร้อนเพื่อเอาใจจีนและควรขับออกจากอาเซียนไปได้แล้วแต่ชาวเน็ตเขมรกลับไปมองอีกมุมหนึ่งว่านี่กัมพูชาต้องกู้เงินจีนมาขุดคลองจนเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นไปอีกหรือเปล่าและถ้าให้บริษัทเอกชนเป็นผู้ลงทุนค่าใช้จ่ายที่จะโดนเรียกเก็บในการขนส่งผ่านคลองนี้ก็อาจจะแพงเหมือนกับสนามบินทุนจีนในเสียมราฐอังกอร์อีกหรือไม่ซึ่งเมื่อเราไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของโครงการขุดคลองฟูนันเตโชนี้ก็พบว่าทางประเทศกัมพูชาเนี่ยมีประกาศออกมาโดยรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมและโยธาธิการว่าน่าจะเริ่มสร้างได้ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567ซึ่งทางรัฐบาลกัมพูชาคาดหวังไว้ว่าเส้นทางคลองแห่งนี้จะสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวหน้าได้อย่างยั่งยืน อีกทั้งการขุดคลองของกัมพูชาครั้งนี้ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ระดับประเทศโครงการหนึ่งและคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณถึง 1,700 ล้านดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 59,500 ล้านบาทเลยทีเดียวโดยการขุดคลองฟูนันเตโชจะขุดผ่าน 4 จังหวัดของกัมพูชาพาดผ่านกลางประเทศมีความยาวถึง 180 กิโลเมตรและจะทำให้มีประชากรชาวเขมรได้รับประโยชน์จากการที่มีแม่น้ำสายใหม่ไหลผ่านถึง 1,600,000 คนที่อาศัยอยู่สองฝั่งของคลองแห่งนี้และการที่ชาวเขมรกังวลว่ารัฐบาลกัมพูชาจะกู้เงินจากจีนมาขุดคลองนี้หรือไม่นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีได้ตอบออกสื่อว่ารัฐบาลกัมพูชาจะไม่กู้เงินจีนแต่เราทำสัมปทานให้บริษัทเอกชนซึ่งทางบริษัทเอกชนนั้นเขาก็มีหน้าที่จะไปกู้ยืมเงินหรือหาแหล่งเงินทุนมาจ่ายหรือจัดจ้างการก่อสร้างเองทั้งหมดโดยได้อ้างว่าในหลายประเทศก็ทำเช่นนี้และเมื่อสัมปทานหมดอายุสัญญาก็จะตกเป็นของประเทศกัมพูชาอย่างแน่นอน ซึ่งทางเราฟังแล้วก็รู้สึกเอ๊ะในใจนะครับว่ามันก็คล้ายๆกับสนามบินทุนจีนหรือไม่เพราะสนามบินที่กัมพูชาภูมิใจแห่งนั้นก็ให้บริษัทเอกชนในจีนมาลงทุนทำแล้วเก็บผลกำไรจากสัมปทานไปถึง50ปีหลังจากนั้นก็จะตกเป็นของกัมพูชาเช่นกันซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีเรื่องประท้วงกันวุ่นวายเกี่ยวกับทุนจีนที่เก็บเงินยุบยาบตั้งแต่ค่าผ่านทางไปสนามบินยันค่าที่จอดรถที่แสนแพง ทำให้นายกิมเองประธานศูนย์ประชาชนเพื่อการพัฒนาและสันติภาพได้แสดงความกังวลและกล่าวกับสื่อ Radio Free Asia เวอร์ชันเขมรว่าคุณภาพของถนนหรือสะพานหรือพูดง่ายๆว่าการก่อสร้างจากจีนนั้นไม่ดีเท่ากับบริษัทจากญี่ปุ่นรวมทั้งยังตั้งข้อสังเกตว่าบริษัทจีนมักจะเอาเปรียบชาวกัมพูชาเสมอจึงอยากเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาลงทุนสร้างเองดีกว่าไหมจะได้เป็นเจ้าของคลองแห่งนี้ได้อย่างเต็มภาคภูมิซึ่งผลกระทบจากการสร้างคลองของกัมพูชาทางสื่อ Radio Free Asia ได้แฉไว้อีกว่าฝ่ายจีนนั้นสามารถใช้คลองฟูนันเตโชเพื่อรักษาผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของจีนในกรุงพนมเปญได้โดยนายไบอัน อิลเลอร์ผู้เชี่ยวชาญภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและผู้อำนวยการโครงสร้างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มองว่าสิ่งที่กัมพูชาตัดสินใจขุดคลองนั้นจะสร้างผลเสียให้กับประเทศมากกว่าผลดีเพราะโครงการดังกล่าวอาจก่อให้เกิดการปะทะกันระหว่างอิทธิพลของจีนและเวียดนามในกัมพูชารวมทั้งยังตั้งคำถามต่ออีกว่าเป็นจีนหรือเปล่าที่อยู่เบื้องหลังความคิดริเริ่มในการสร้างคลองแห่งนี้เพราะที่ผ่านมากัมพูชาไม่เคยมีแผนการดังกล่าวนี้มาก่อนเลย แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับนายไบอันอิลเลอร์ก็ยังแสดงความกังวลต่อการขุดคลองฟูนันเตโชของกัมพูชานี้ต่ออีกว่านี่อาจเป็นคลองที่มีไว้เพียงเพื่อรองรับผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของจีนหรือความมั่นคงต่อกองกำลังใดๆที่อาจจะเข้าไปยังกรุงพนมเปญซึ่งเขาไม่ได้หมายถึงเรือบรรทุกเครื่องบินเพราะคลองแห่งนี้ขุดไม่ลึกพอที่จะนำเรือขนาดใหญ่แล่นเข้าไปได้แต่ถ้าเป็นเรือลาดตระเวนที่เราเห็นตั้งอยู่ตามริมแม่น้ำโขงตั้งแต่ด้านบนของจีนซึ่งสามารถขับเคลื่อนย้ายไปตามลำคลองได้ง่ายและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงกัมพูชาอาจนำภัยมาสู่ประเทศตนเองและประเทศเพื่อนบ้านทั้งไทยและเวียดนามซึ่งถ้าไปดูบริบทในปัจจุบันจะพบว่าล่าสุดบริษัทของจีนได้เข้าควบคุมทั้งสนามบินและท่าเรือหรือชายฝั่งกัมพูชาไปแล้วถึง 20% ในดาราสาคร จังหวัดเกาะกง ซึ่งยังไม่รวมถึงความแคลงใจที่ว่าจีนอาจใช้ส่วนหนึ่งในท่าเรือเรียมเป็นฐานทัพทหารก็เป็นได้ โดยที่ผ่านมาเราเคยทำข่าวเรื่องที่เวียดนามกังวลเกี่ยวกับฐานทัพเรือเรียม และการที่กัมพูชาให้จีนติดตั้งเรดาร์ที่สามารถเห็นไปถึงเวียดนามและทางอ่าวไทยไปแล้ว ส่วนผู้ชมทางบ้านเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์เหล่านี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน Duck 7 News สำนักข่าวเป็ด รายงาน